คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋าพี่หลิวพารวย Channel นะคะ ได้นำแนวทาง ย้อนหลังนะคะ ให้มารับชมงวด ย้อนหลังงวดที่แล้วนะคะ นะพี่น้องจ๋านะคะ พี่น้องจ๋าก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่น้องจ๋า แนวทางพัฒนา แนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้ววันที่สามนะคะ งวดที่แล้ววันที่สามวัน วันศุกร์นะคะ เดือนหก หกห้านะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกับก็เด่นแปด สี่ ศูนย์นะคะ ก็ฟันเน้นให้ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะคะ ฟันเจ็ดแปดนะคะ ถ้ามาตามสูตรที่ทำก็จะมาเจ็ดแปดนะคะ สามเก้า เพราะว่าชนเจ็ดชนแปดชน นะคะ สามเก้า ห้าแปดนะคะ สามสี่แปดแปดนะคะ ให้ศูนย์หนึ่งนะพี่น้องจ้า เป็นแต่เหลือใจว่าพี่น้องนะคะ ผลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่สามนี้ก็ ผลก็หนึ่งสามสี่ นะคะ หนึ่งศูนย์สองนะคะ สี่หนึ่งล่างนะคะ หนึ่งศูนย์สอง บนนะคะ ออกศูนย์สองให้ ศูนย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะ ชิวเฉียดมากนะคะ ชิวเฉียดมากเลยค่ะนะคะ แล้ว แย่ หลุดนะคะ เข้าแต่เลขวิ่งศูนย์นะคะ พี่น้องจะ ปากกาบ่ออกบ่ค่อยออกนะคะ เข้าแต่เลขวิ่งศูนย์นะคะ พี่น้องจะหลุดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจะ ให้ศูนย์หนึ่งออกศูนย์สองนะคะ ออกดีแท้ๆนะจ๊ะปีนี้เนาะ นะคะ พี่น้องจ๋าก็เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าน้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่หลิวก็นำแนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่หกเดือนหก หกห้านะคะ สูตรโค้งสุดท้าย บนล่างไปกับเด่นให้สองนะคะ เด่นสอง รองสามหกนะคะ พี่น้องจ๋าท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า นะคะงวดนี้ ต้องมานะคะต้องเข้านะคะหลุดมาแล้วก็ต้องเข้าได้หลุดได้เข้าได้เนาะจ้าเนาะนะคะ <laughs> พี่น้องจ๋าเอาไป รับชมนะคะจับคู่นะคะ สู้ๆไม่ถอยนะคะ หกสามนะคะสองห้านะคะหกเก้าห้าแปดนะคะ เด่นเน้น สองห้านะคะหกสาม กับสองห้ากับห้าแปดนะคะ พี่น้องจ้า ก็ ทำพี่หลิวทำ คำนวณสูตรนะคะก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะเข้าได้ก็หลุดได้นะคะมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ พี่น้องจ้าถ้าไม่เข้าอีกค่อยว่ากันใหม่ทำสูตรใหม่เนาะจ้าเนาะ นะคะจับคู่นะคะ รอบนี้ก็จะมีสี่เจ็ดนะคะ สองสามหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะเน้นเน้นให้สี่สี่ สี่เจ็ดนะคะ ก็นำหนึ่งสี่มางวดที่แล้วทำไมไม่นำมา งวดนี้ก็ดูเหมือนว่าสี่สี่ก็ยังอยู่นะคะเผื่อไว้นะคะตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋า มีเด่นให้นะคะเน้นให้ พี่น้องเราไปรับชมคลิปเอ่อแนวทางสามตัวนะคะสามตัวก็จะมีสองห้าแปด ห้าห้าสองนะคะสามเก้าหกนะคะพี่น้องจะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางพี่น้องจ๋านะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะพี่น้องจ๋า รวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ